สวัสดีค่ะ วันนี้มีแก๊ปปี้มานำเสนอ ควีนทรีโปรตีนนะคะสำหรับคนที่ขาดโปรตีนหรือทานโปรตีนในแต่ละวันไม่เพียงพอนะคะ เช่นคนที่กำลังจะไปออกกำลังกาย หรือคนที่งดเนื้อสัตว์ในวันพระ มีแนะนำนะคะ ทานโปรตีนเสริมไปด้วยเนาะวันนี้มีก็ มีน้ำเต้าหู้แล้ว1แก้วนะ แต่รู้สึกว่ามันยังไม่พออ่ะ ต้องมี โปรตีนของควีนทรีโปรตีนไปด้วยนะคะ เรามาดูกันว่าจะออกมาหน้าตาแบบไหนนะคะควีนทรีโปรตีนเขาทำจากพืชนะคะ จากเขาเรียกว่าเป็นข้าวบาเล่ข้าวกล้องข้าวโพดเนาะข้าวโพดบดผงนะคะ แล้วก็จะมีกล้วยเนาะกล้วยบดผงนะคะ โปรตีนจากถั่วลันเตา ครีมเทียมที่ทำมาจากน้ำมันมะพร้าวนะคะ ที่เป็นเขาเรียกว่ามะพร้าวสกัดเย็นเนาะน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นประมาณนั้นนะคะ แล้วก็จะมี ฝางที่เป็นแก่นฝางนะคะ ที่ช่วยในเรื่องบำรุงโลหิตอะไรประมาณนี้นะคะ ก็สามารถบำรุงร่างกายสำหรับคนที่ขาดโปรตีนค่ะเรามาดูกันเลย กลิ่นหอมมาก แต่ไม่กินไปก็เป็นเยอะแล้วนะ ถ้าเป็นน้ำเย็นมันก็จะละลายช้านิดนึงนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นน้ำอุ่นหรือน้ำร้อนเนี่ยก็จะละลายเร็วนิด กว่าเนาะจะละลายเร็วกว่านะคะ แล้วก็ถ้าเป็นใครที่มี เครื่องปั่นหรือเครื่องชงอะเนาะที่มันมีแบบตัวปั่นให้มันละลายเร็วหรือแก้วเชคหนึ่งก็ได้ค่ะ แต่อันนี้เขาจะแถมแก้วเชคไปด้วยนะเรามาดูกันเลยว่าจะอร่อยไหมนะคะ แต่แอบชิมไปแล้วแหละว่าอร่อยมาก แอบบอกก่อนว่าอร่อยมาก และสีสวยมากทุกคน สีสวยมาก คุณสมบัติหรือสรรพคุณเขาค่อนข้างโอเคเลยนะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นงานวิจัยของมหาลัยชื่อดังทางภาคเหนือนะ ทานแล้วอิ่ม ทานแล้วมีเขาเรียกว่าสุขภาพดีนะ แล้วก็คุณสมบัติหรือสรรพคุณของแต่ละตัวนะคะ ช่วยให้อิ่มนานเนาะ แล้วก็เป็น จะทำจากพืชเนาะ ไม่มีเนื้อสัตว์เจือปนใดๆนะคะ เจทานได้นะคะ อิสลามทานได้นะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเอ้ยมีเนื้อหรือเปล่า มีเนื้อสัตว์ไหมอะไรเงี้ย เนื้อไก่เนื้อหมูเนื้อปลาไม่มีเลยนะคะ มีเฉพาะแค่ พืชอย่างเดียวเนาะ ก็จะมีฝางนะคะ มีกล้วย มีข้าวบาเล่ มีข้าวโพดเนาะ หลักๆเลยนะคะ มีวิตามินบีเนาะ ที่ช่วยบำรุงด้วยนะคะ แล้วก็ตัวฝางเองเนาะ ช่วยบำรุงโลหิตเนาะ คนที่ประจำเดือนมาไม่ค่อยปกติอะไรประมาณนี้ก็สามารถดื่มได้นะ ช่วยบำรุงได้ด้วยเนาะนะ ส่วนคนที่ขาดโปรตีน คนที่ ทานเจหรืองดเนื้อสัตว์ในวันพระอะไรประมาณนี้เนาะ หรือคนที่ทาน โปรตีนไม่เพียงพอในแต่ละวันนะคะ เชื่อเลยว่า หลายคนทานโปรตีนไม่ถึงเนาะก็สามารถใช้ควีนทรีโปรตีนเสริมไปได้นะคะ ตัวนี้จะเป็นโปรตีนจากพืช 100% นะคะไม่มีเนื้อสัตว์ไม่มีอะไรเจือปนเลยเนาะสีชมพูได้มาจากฝางนะคะเป็นแก่นฝางบดนะคะเป็นเขาเรียกว่า สีธรรมชาติมากๆนะเป็นสีชมพูเหมือนนมชมพูเลยเนาะอร่อยนะทุกคนอร่อยมากดูสีสิ ใครอยากได้นะคะเดี๋ยวทิ้งพิกัดไว้ให้นะ ใต้คอมเมนต์ด้านล่างหรือถ้าเป็นใน TikTok ก็จะเป็น ปักตะกร้าไว้ให้นะคะใครสนใจแล้วทักมาสอบถามได้นะคะใครที่แบบสั่งไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยทักมาได้เดี๋ยวนี้จะส่งให้นะทุกคน อร่อยแค่ไหน อร่อยแค่ไหนอย่าเพิ่งเชื่อนะ ต้องไปลองเองถึงจะรู้อย่าให้คนอื่นเขาหลอกได้นะคะอร่อยไม่อร่อยเดี๋ยวมีสั่งรอบ2แน่นอนนะใครที่อยากได้ทักมาได้เลยนะบ๊ายบาย